สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้าสวัสดีรอบบ่ายพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์บ่ได้ไปทางใด ลูกสาวผัดหมี่จ้าผัดหมี่สู่กิน มามาจ้ามากินนำแม่อ้วน ผัดหมี่ คิดเห็นนั่นสมัยแต่กี้ไหมพี่น้อง ไปเบิ่งหนังเนาะเป็นเด็กน้อยไปเบิ่งหนังไปเบิ่งหมอลำ เขาเจ้าผัดหมี่แล้วก็ใส่ กระโจกใบตองแม่จ้า ใส่กระโจกใบตองแล้วก็ขายเนาะเขาเจ้าเฮ็ดขายกระโจกละ50 ตังค์ ก็มีตำบักกอเนาะจ้ะตำบักกอใส่ถุง ถุงน้อยๆแม่พี่น้องแล้วก็เอายางมัดแล้วก็หิ้วแม่ จ้า ก็มีผัดหมี่ แต่กี้ก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขายเนาะเป็นเด็กน้อยกินหยังก็แซ่บ อันนี้แม่นลูกสาวเฮ็ดจ้ะมื้อนี้หยุดเนาะจ้ะบ่ได้ไปเที่ยวทางใด ก็เลยผัดหมี่กินเล่น ที่แรกว่าสิตำบักกอจ้ะ พอสร้างนู้นว่าอย่าตำดูหลายว่าซั่น <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาผัดหมี่ กินกับตำบักกอก็แซ่บเด้เนาะจ้ะ แซ่บมาก นำงานวัด นำบุญ เขาเจ้าเฮ็ดขาย แซ่บอยู่จ้ะ ผัดหมี่นี่บ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้อง แซ่บๆนี่ <coughs> ถั่วงอก ผัดหมี่รอบบ่าย คือแข็งจังเลยพี่น้อง <laughs> แข็ง กินผัดหมี่ยามใดคิดเห็นต่อต้าน <coughs> สมัยเป็นเด็กน้อย ไปเบิ่งหนังขายยา เขาเจ้าผัดไปขาย สิมีอัน มีสีชมพูเนาะจ้ะ อันนี้อันถ้วยพลาสติกของน้องอ้อม จ้าเพิ่นเอาใส่ขึ้นมาให้ เพิ่นมักซื้อถ้วยพลาสติกมาใส่กิน อันถั่วงอกหวานๆจ้ะพี่น้อง กินผัดหมี่นำแม่อ้วนเด้อจ้า บ่ได้ไปทางใด รอบบ่ายพุ่นนั้นก็สิไป มื้อแลง ไปตลาด ไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดกินพี่น้อง <coughs> แม่อ้วนสิ เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้า ผัดหมี่นี่ก็น้องอ้อม ลูกสาวผัดสู่กินจ้ะ เพิ่นผัดแล้วแล้วเพิ่นก็เลยตักมาให้แม่ แซ่บของนางอยู่ แซ่บเลยพี่น้อง ลองผัดกินมึงเด้อพี่น้องแซ่บๆ ลองกินเล่น <coughs> แซ่บอยู่ กินถืกกาบกระเทียมพี่น้อง <coughs> กาบกระเทียม ลมหนาววีวี <laughs> พี่น้องเอ้ยหนาว แต่ว่ายามมื้อเช้ามาลุกขึ้นมาอาบน้ำ อาบน้ำเย็นๆ บ่ต้องอาบน้ำอุ่นจ้ะพี่น้อง อาบน้ำเย็น แก้หนาวได้จ้ะ พอเราอาบมาแล้ว สดชื่น บ่หนาว เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง อาบน้ำอุ่นล่ะ ผิวนี่แห้งก้าน ถ้าเราอาบน้ำมันเย็นนี่มันสิเย็นสบายสดชื่นจ้ะพี่น้อง เบิดละ แซ่บอยู่ แต่ว่ากินผัดหมี่ยามใดคิดพ้อแต่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> ไปเบิ่งหนังกลางแปลง ไปเบิ่งหนังกลางแปลง นำบุญนำงานหมอลำจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ้า มักกะไลค์ถืกใจก็แชร์ให้แม่อ้วนคือเก่านะจ้า ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แม่อ้วนให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีค่ะ